สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้า3นอยแยกนอยแยกรอบของเฮาจะนอยรอบปกติจ้ามีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย VIP จ้า แนวทางวันอาทิตย์ วันที่2เดือน11จ้าพฤศจิกา2568จ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางเมื่อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของที่1กันก่อนจะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะ3หน่อย น้อยพิเศษเด่น24ผลน้อยพิเศษจะบน262ล่าง34สำหรับแนวทางของเฮาล่างมา34จับคู่พลาดไปจะล่าง34โอ้โหของเฮามี46 47 48 49มา34ค่ะพี่น้องจะมาเด่น4จะสำหรับล่างรอบพิเศษจะจับคู่พลาดไป สำหรับบนนี่คือเลขหาม262มาเต็มๆจะ2อยู่ทางหลักร้อยหลักกะหลักหน่วยจ้า262โตเน้นเลยสำหรับ26ของเฮาโตกลับแต่มาเน้นๆเด่น2มารอบพิเศษเด่น2โตมาครบ4มาล่าง2มาบน จับได้บนโตเน้นจ้า สำหรับหน่วยรอบปกติจ้า3กับ6ผล7 9 2 8 6บนพลาดไปจ้ะ7 9 2ล่าง8 6เข้า6 8จ้ะ ปัง2หน่วย ผ่านไปเด่น6มา หน่วยรอบสุดท้าย VIP 5กับ1ผล540ล่าง59สำหรับบนมา540เด่น5อยู่หลักร้อยจ้ะล่างมา59บ่พลาดจะตรงๆตัวเน้นเลย3หน่อยเต็มเต็มจ้ามื้อนี้ปังให้3มาครบเบิดเลย3หน่อย ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาเนาะสำหรับฮานอยของเฮาช่วงนี้เดินดีจ้า สำหรับมัดรวมเมื่อวานกับปังจ้า สำหรับแนวทางของวันที่1นี่ถือว่าปังอยู่เนาะตั้งแต่รัฐบาลไทยของเฮาเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนี่ลงให้2สูตรจ้าสูตรแรกนี่ถือว่าปังทั้งจอทั้งลูดกันเลยทีเดียวโอ้โห ส่วนผลสรุปกะรอสรุปกันอีกทีคือตอนลงแนวทางเนาะ แต่ว่าข่าวตัวใดแบบใดนี่ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้กะ สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้ะสำหรับแนวทางที่ลงให้ก็มีหลายหลายแนวทางจ้ะบ่ว่าสิเป็นหุ้นจ้ะหุ้นนิกเกอิ หุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์หุ้นจีนจ้ะแนวทางฮานอย2สูตรลาวพัฒนา2สูตรรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรจ้ะขนมไทยเมื่อวานก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียว สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้แนวทางให้เด่น8กับ5จ้ะ จับคู่เด่น8รอบพิเศษ 0 8 1 8 2 8 3 5 7 5 8 5 9 5 0สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่น3กับ9จ้า จับคู่3รอบปกติ 3 5 3 6 3 7คู่สุดท้าย3 8สำหรับเด่น9ของเฮาจะจับคู่94 95 96 97จ้า รอบสุดท้าย VP ให้เด่น3กับ4 3 0 3 VP 3 5 6 7 3 8สำหรับเด่น4 4 7ตามด้วย48จ้ะ VIP ตัวเน้น 46 47 35 38สำหรับรอบปกติเน้น 49 4 94 96เด่น3 3 5 3 6รอบแรกจะพิเศษ8 1 8 2 5 8 5 9ฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะมัดรวมกับแยกน้อยจะถามบ่มักแยกน้อยก็มีมาร่วมให้รับชมจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะหรือว่ามักน้อยใดก็ตามน้อยนั่นมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า